สำหรับคลิปสุดท้ายนะคะ เราเดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายกันแล้วนะคะ จะว่าด้วยเรื่องของทิศทางแสงหรือ direction of light นะคะ เมื่อเราเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นกฎทฤษฎี triangle ก็ดี composition ก็ดี ลักษณะของแสงที่เราเรียนไปแล้วเนอะแสงมีอะไรยังไงบ้าง ถ้าเราได้รู้ทิศทางของแสงด้วย เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ถ้าเราถ่ายภาพเราควรจะใช้ทิศทางแสงประมาณไหนโดยคร่าวๆถือว่าเป็นพื้นฐานกันก่อนไปเจอกันนะคะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือแสงที่เข้ามาจากด้านหน้านะคะ แสงที่พุ่งตรงมาจากด้านหน้าของวัตถุนะคะ อาจจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีอย่างที่น้องๆทุกคนเห็นภาพประกอบอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นพี่ของเราเนอะสำหรับไฟ front light นะคะ อาจจะมีเงาเล็กน้อยอะไรต่างๆ แต่ทีนี้ลักษณะของใบหน้าที่ถ่ายออกมาแล้วเป็นไงจะค่อนข้างสว่างนะคะ เราอาจจะแบบว่าใช้ลักษณะของแสงของ front light ที่ส่วนใหญ่ใช้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายภาพอะไรต่างๆ ก็ดีพวกนี้เราจะเจอในพวกงานสไตล์แบบว่าเป็นลักษณะงานของ beauty shot นะคะ เราจะใช้แสง front light เป็นส่วนใหญ่ถ้าต้องการสวยใสอะไรพวกนี้นะคะ โดยอาจจะมี reflect นะคะ เข้ามาอีกทีนึงนะคะ เพื่อเปิดเงาใต้คางนะคะ reflect ในที่นี้คืออะไรก็จะเป็นเหมือนกับแผ่นสะท้อนแสงอาจจะเป็นโฟมก็ได้ หรือถ้าบางคนอาจจะมี reflect ที่เป็น reflect ที่ขายกันตามออนไลน์ต่างๆ พวกนี้ก็ได้ค่ะจะเป็นสีขาวอะไรพวกนี้ต่างๆเข้ามาเนอะเพื่อเปิดเงาบริเวณใต้คางของเรานะคะทำให้เพิ่มความสว่างบนใบหน้าขึ้นมาอีกจากแสงที่เป็น front light อยู่แล้วนะคะ แสงต่อมานั่นก็คือ High Side Light นะคะ High Side Light ในที่นี้นะคะ จะทำให้ภาพถ่ายเนี่ยก็ดูมีมิติในอีกในหนึ่งมุมมองนะคะ ไฟก็จะวางไว้ด้านข้างนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ทำมุม สี่สิบห้า องศายกขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในไฟสตูดิโอนะคะ ลักษณะของแหล่งแสงประเภทนี้นะคะสำหรับ High Side Light เราเห็นเสน่ห์ของ High Side Light ไหมเอ่ย ลองสังเกตเนาะ บริเวณตัวแบบเองจะมีสามเหลี่ยมอยู่นะคะ เราจะเห็นสามเหลี่ยมที่อยู่บริเวณช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ High Side Light นะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับว่าสร้างมิติให้กับภาพนะคะ ต่อมาถ้าเราต้องการความดูเหมือนกับว่าลึกลับนิดนึงนะคะ เราก็ใช้ side light side light พูดง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับว่าแสงเข้ามาจากด้านข้างของเรานะคะ subject นะคะ ก็จะสว่างเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะมืดๆนะคะ ซีนพวกนี้เราไว้ถ่ายเน้นอารมณ์นะคะ ตำแหน่งไฟก็จะอยู่ข้างๆกับตัว subject เลยนะคะ อาจจะอยู่ด้านซ้ายดวงหนึ่งนะคะ หรือว่าจะอยู่ด้านขวาก็ได้หนึ่งดวงอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้เงาของเราที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งเนอะที่เป็นเงาเนี่ยมีความเข้มขึ้นไปอีก เราก็ใช้ reflect ที่เป็นสีดำเข้ามา เพิ่มความเข้มของตัวเงาขึ้นได้นะคะ ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็น side light นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอตามถ่ายพวกโปสเตอร์หนัง ไม่รู้ว่าน้องๆเคยเห็นโปสเตอร์หนังที่เน้นซีนอารมณ์ที่ดูลึกลับไหม หนังแนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนอะไรต่างๆนะคะ side light ก็เป็นอีกหนึ่งแสงที่น่าสนใจนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งแสงนะคะ นั่นก็คือ top light นะคะ top light ชื่อบอกอยู่แล้วก็คือไฟอยู่เหนือศีรษะนะคะ เมื่อเราส่อง top light มาแล้วก็จะเกิดเงาบริเวณช่วงใต้คางก็ดี แนวใต้จมูกอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ดีนะคะ top light เองบางครั้งถ้าเราต้องการแสงที่มันดูแปลกตาไปก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ต่อมานะคะแสงสไตล์ back light นะคะ เราก็จะวางแหล่งกำเนิดไฟไว้อยู่ข้างหลังของ subject นะคะ ส่วนใหญ่ไฟประเภทนี้บางทีก็มาใช้เป็นไฟเสริมนะคะ เพื่อเปิดในเรื่องของผมอะไรต่างๆ เพิ่มแสงบริเวณผมให้เกิดไฮไลท์อะไรต่างๆ บางทีก็มาเป็นไฟเสริมไม่ใช่ไฟหลักนะคะ อย่างภาพนี้เนาะน้องๆที่เรียนวิชาอาจารย์ก็ create ถ่ายเป็นลักษณะเป็นยังไง เป็นลักษณะของแสงที่เป็น silhouette ขึ้นมานะคะ ก็จะได้อีก feeling อารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อมาอีกแสงประเภทหนึ่งนั่นก็คือ bottom light นะคะ bottom light ในที่นี้ก็คือแสงที่ส่องมาจากข้างล่างของ subject นะคะ ถ้าถามว่าใช้กับภาพถ่ายบุคคลไหม ถ้าโดยทั่วไปจะไม่ค่อยนิยม แต่เราจะนิยมเจอกันในซีนที่แบบว่าออกแนวลึกลับน่ากลัวนิดนึงนะคะ ถึงจะใช้ bottom light อะไรพวกนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของทิศทางแสงเบื้องต้นง่ายๆนะคะ ยังไงอาจารย์ก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิป e-learning ในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นความรู้พื้นฐานเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะมาเจอกันจริงๆในชั้นเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องๆ